สวัสดีครับ ชาวเซียนสนุกเกอร์ สรุปผลแข่งสนุกเกอร์รายการ บริติช โอเพ่น ปี 2024 นะครับ รอบรองชนะเลิศ ประจำวันที่ 28 กันยายน 2567 นะครับ แข่งขันระบบ 6 ใน 11 เฟรม เริ่มกันที่คู่ที่ 1 นะครับ จอห์น ฮิกกินส์ เอาชนะ โอลิเวอร์ ไลน์ 6-0 เฟรม มาร์ค เซลบี้ เอาชนะ มาร์ค กันเลน 6-3 เฟรม ต่อไปเป็นตารางแข่งรอบชิงนะครับ จะทำการแข่งขันวันที่ 29 กันยายน 2567 นะครับ แข่งขันระบบ 10 ใน 19 เฟรมนะครับ เซสชั่นแรกนะครับ จะเริ่มทำการแข่งขันตั้งแต่เวลา 19.00 น.นะครับ ส่วนเซสชั่น 2 นะครับ จะเริ่มทำการแข่งขันในช่วงเวลา 01.00 น.นะครับ หรือเวลาตีหนึ่งนั่นเองนะครับ เป็นการพบกันระหว่างพ่อมดจอห์น ฮิกกินส์ พบกับฉลามหินมาร์ค เซลบี้ ต่อไปเป็นผลแข่งสนุกเกอร์รายการ นอร์เทิร์นไอร์แลนด์ โอเพ่น ปี 2024 นะครับ รอบคัดเลือกรอบแรกนะครับ แข่งขันระบบ 4 ใน 7 เฟรม มาเริ่มกันที่คู่ที่ 1 นะครับ โปรไทยนะครับ ควิกมนัสวินนะครับ หรือควิกคิวเฮาส์นะครับ เอาชนะลอสมิลเออร์ 4-3 เฟรม เลียมพูเลน เอาชนะมิงนัชรัตน์หรือมิงสระบุรีนะครับ 4-1 เฟรม เลียมเกรแฮม เอาชนะใบพัดสิริภาพรหรือใบพัดศรีราชานะครับ 4-3 เฟรม คู่ต่อมาครับไปอยู่ลู่ครับ ผ่านเข้ารอบอัตโนมัตินะครับ มาโกฟูถอนตัวนะครับ ซิงซื่อฮาว ผ่านเข้ารอบอัตโนมัตินะครับ เคนโดเฮอร์ตี้ถอนตัวครับ อิสพรีสิงห์ชาดา เอาชนะฟอเรียม เนสเล่ 4-1 เฟรม ไมเคิลโฮลเอาชนะลีแอนอีแวน 4-0 เฟรม กงเฉินจี้ เอาชนะฮามัดอาลีเอลซาเยด 4-0 เฟรม ดวนโจน เอาชนะอาเตมีชิชชิน 4-2 เฟรม อัลฟี่เบอร์เดน เอาชนะมิเชลแมน 4-3 เฟรม เฮริไทเฮีย เอาชนะแซกซัวตี้ 4-3 เฟรม เจียงจุน เอาชนะหงเจียหาว 4-3 เฟรม หลงเจอหวง เอาชนะเฮอร์ดอนพินฮี 4-3 เฟรม หลุยฮิโคตเอาชนะแอนทอนคาสคอฟ 4-3 เฟรม อาเมียนซาคอฟ เอาชนะเชิงกาไหว 4-2 เฟรม แอนโทนี โควาสกี้ เอาชนะฮามัด มีอา 4-3 เฟรม เลียม เดวิส เอาชนะดีนยัง 4-2 เฟรม เลยเผยฟาน เอาชนะเจมมี่ การ์ดิเนอร์ 4-3 เฟรม ลอลิทอร์ เอาชนะมาร์ค จอยส์ 4-3 เฟรม คริส ทอตเทน เอาชนะล็อบบี้ แม็กกุยแกน 4-3 เฟรม ไซมอน แบทเวล เอาชนะสจวต แคริงตัน 4-3 เฟรม ไคล คูบาสนี เอาชนะแอนดรู ฮิกิมสัน 4-1 เฟรม หวังยู่เฉิน เอาชนะแอนดรู พาเจต 4-1 เฟรม จิมมี่ ไวท์ เอาชนะพอล เดวิล 4-3 เฟรม โจเอล คอนเนลลี่ เอาชนะเอียน เบิร์น 4-3 เฟรม แดเนียล วูเมอร์สลีย์ เอาชนะเบน เมอร์เทน 4-1 เฟรม มาไหหลง เอาชนะอลัน เทเลอร์ 4-0 เฟรม มูซิเลเวส เอาชนะยูเลียน บอยโก 4-3 เฟรม สแตน มูดี้ เอาชนะดีแลน เอเมลี่ 4-2 เฟรม อเล็กซานเดอร์ เซนบาเกอร์ เอาชนะมอสตาฟา ดอแกม 4-1 เฟรม ฟารัต อาจิบอิ เอาชนะจูเลียน เลเคลิร์ก 4-3 เฟรม ต่อไปเป็นตารางแข่งรอบคัดเลือกรอบแรกนะครับ แข่งขันระบบ 4 ใน 7 เฟรมประจำวันที่ 29 กันยายน 2567 นะครับ มาเริ่มกันที่คู่ที่ 1 นะครับ โอลิเวอร์ ไลน์พบกับโจชัว คูเปอร์ ต่อไปเป็นตารางแข่งรอบคัดเลือกรอบ 2 นะครับ แข่งขันระบบ 4 ใน 7 เฟรมนะครับ จะเริ่มทำการแข่งขันตั้งแต่เวลา 16.00 น.เป็นต้นไปนะครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกนะครับ แอชลีย์ คาร์ตี้พบกับอิพลีสิงห์ชาดา แมทธิว เซลพบกับไมเคิล โฮล ฟานเฉินยี่พบกับเหลี่ยมพูเลน แมทธิว สตีเวนพบกับกงเฉินยี่ สกอต โดนัลสันพบกับดวนโจนส์ มาร์ค เดวิสพบกับอัลฟี่ เบอร์เดนส์ โดมินิก เดลพบกับเฮริทาเฮีย เดวิด ลิลลี่พบกับเจียงจุน แอรอน ฮิลพบกับหลุย ฮิงโคต จิมมี่ โรเบอร์สันพบกับอาเมียร์ ซาคอฟ เทียนเผยเฟยพบกับแอนโทนี โควาสกี้ จอร์แดน บราวน์พบกับเลียม เดวิส เจมี่โจนพบกับเลยเผยฟาน เดนนี่เวลส์พบกับลอริทอร์ เอลิสเลเซอร์พบกับคริสทอตเทน แซนเดอร์สันแลมพบกับหลงเจ๋อฮวง หลิวฮงยูพบกับไซมอนเบดเวล ลิกกี้วอร์เดนพบกับคู่ระหว่างโอลิเวอร์ไลหรือโจชัวคูเปอร์ แกนดอตพบกับไคเคอร์บาซานี โจเพอร์รี่พบกับหวังยู่เฉิน แจ็คสันเพจพบกับจิมมี่ไวท์ มาร์ตินโอโดเนลพบกับโจเอลคอนเนอรี่ ยวนซือจุนพบกับเลียมเกรแฮม เฮอร์กัวเซียงพบกับคริสมนัสวินหรือควิกคิวเฮา เจมี่เคลกพบกับซิงชื่อหาว แอนโทนีแฮมิลตันพบกับมาไหหลง ร็อบบี้วิลเลียมพบกับบูซูลิเวต เบนวูลัสตันพบกับสแตนโมดี้ ชีซือพบกับอเล็กซานเดอร์เออร์เซนบาเคอร์ แอนโทนีแม็กกิลพบกับฟารัตอาจาอิบ F1 เทพชยาอุ่นหนู พบกับแดเนียลวูเมอร์สลีย์ เดวิดเกรย์พบกับไปอยู่ลู่ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปจนจบ แล้วพบกันใหม่ครับ คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ